สวัสดีค่ะ พบกับกินนี้ดี by ศิรินะคะ วันนี้เราจะมาทำบราวนี่สูตรคลีนไว้ทานกันค่ะ วันนี้เราใช้เป็นกล้วยน้ำว้าสุก สามร้อยห้าสิบ กรัมค่ะ ใช้ไข่ไก่ไซส์ M สอง ฟอง ผงโกโก้ เจ็ดสิบ กรัมค่ะ ข้าวโอ๊ต สองร้อย กรัม และนมถั่วเหลือง สองร้อย ml ค่ะ ศิริจะใส่เบกกิ้งโซดา สอง ช้อนชาค่ะ และเกลือชมพูครึ่งช้อนชานะคะ ศิริเพิ่มหวานไปด้วยน้ำผึ้ง ร้อยยี่สิบ ml ค่ะ สำหรับคนไหนที่ชอบหวานมากหวานน้อยสามารถปรับได้ตามใจชอบเลยนะคะนำส่วนผสมทุกอย่างไปปั่นให้เข้ากันค่ะ แล้ววันนี้ศิริก็ขอเพิ่มดาร์กช็อกโกแลตไปอีกนิดหน่อยนะคะ วันนี้ศิริใช้ถ้วยอบ สี่จุดห้าคูณสี่จุดห้า ค่ะ น้ำหนักต่อชิ้นศิริชั่งประมาณ สี่สิบห้า กรัมค่ะ เพื่อนๆสามารถใช้ธัญพืชตกแต่งหน้าตามที่เราชอบได้เลยนะคะ วันนี้ศิริแต่งหน้าด้วยดาร์กช็อกโกแลตนะคะแล้วก็เป็นอัลมอนด์สไลด์ค่ะ สามารถใส่แบบจัดเต็มจัดแน่นได้ตามใจชอบได้เลยค่ะ ตกแต่งเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรานำน้องไปเข้าเตาอบกันค่ะศิริ warm เตาไว้แล้วนะคะที่ ร้อยแปดสิบ องศาค่ะ แล้ววันนี้เราจะอบน้องบราวนี่ด้วยไฟ ร้อยแปดสิบ องศาระยะเวลาประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบ นาทีนะคะ ขึ้นอยู่กับเตาแต่ละบ้านด้วยนะคะ เวลาอบน้องก็คอยเช็คดูค่ะ อบเสร็จแล้วนะคะนำน้องไปพักให้เย็นค่ะ พอเย็นแล้วเราลองมาดูเนื้อกันค่ะสำหรับสูตรนี้นะคะ เนื้อน้องก็จะไม่ได้แน่นมากนะคะ ทานง่ายค่ะ อร่อยหวานน้อยค่ะ ไม่ฝืดคอนะคะ เพื่อนๆลองไปทำทานดูนะคะ จะทำไว้ทานหรือว่าจะทำไว้เป็นอาชีพเสริมก็ได้ค่ะสำหรับสูตรนี้ศิริทำทานหลายรอบมากๆแล้วนะคะ อร่อยเหมือนเดิมทุกรอบเลยค่ะ ฝากเพื่อนๆกดถูกใจกด subscribe เป็นกำลังใจให้ศิริด้วยนะคะ เพื่อนๆคนไหนมีคำถามฝากไว้ในคอมเมนต์ได้เลยค่ะ